เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้าน ตอนตำนานสาวเครือฟ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน PRvariety เรื่องเล่าขานตำนานพื้นบ้าน วันนี้มีเรื่องราวตำนานสาวเครือฟ้ามาเล่าสู่กันฟังค่ะ สาวเครือฟ้าเป็นเรื่องราวของสาวเหนือผู้งดงามและแสนซื่อสัตย์แต่กลับถูกสลัดรักจากทหารหนุ่มจากเมืองกรุง สุดท้ายสาวเหนือถึงกับบูชารักด้วยชีวิต เรื่องราวของสาวเครือฟ้าในความคิดของคนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องจริงไม่อิงนิยาย แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับอิงนิยาย กล่าวคือเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากละครอุปรากรเรื่องมาดามบัตเตอร์ฟลายผลงานของเกียโคโม ปุชชินี คีตกวีชาวอิตาลี ซึ่งเขาเองก็ได้เค้าโครงเรื่องมาจากนวนิยายของจอห์นลูเทอร์ลองอีกทีหนึ่ง มาดามบัตเตอร์ฟลายนั้นมีเนื้อเรื่องย่อว่าสาวน้อยนามว่าโจโจซังเป็นบุตรีของซามูไรข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งได้ทำฮาราคิรีเพื่อรักษาเกียรติยศ ขณะที่โจโจซังอายุได้10 ขวบ เมื่อสิ้นบิดา ฐานะจึงยากจนลง เธอถูกส่งไปอยู่สำนักเกียอิชาในเวลาต่อมา จนกระทั่งอายุได้15 ปี เธออยู่สำนักเกียอิชาณท่าเรือนางาซากิ ความงดงามของโจโจซังร่ำลือระบือไกล เป็นที่หมายปองของชายหนุ่มน้อยใหญ่แม้กระทั่งเจ้าชายยามาโดริ มหาเศรษฐียังมาหลงรัก ความงาม ความสวย ความน่ารัก และความอ่อนโยนนี่เองที่ทำให้เธอได้สมญานามว่า ผีเสื้อแห่งนางาซากิ ครั้งนั้นพิงเคอร์ตันนายเรืออเมริกันได้เดินทางมากับเรือรบ ถึงท่าเรือนางาซากิ เขาได้พบกับโจโจซัง โดยการชักนำของนายหน้าจัดหาคู่ที่ชื่อว่าโกโร่ พิงเคอร์ตันกับโจโจซังเกิดมามีใจปฏิพัทธ์รักใคร่กันตกลงจะแต่งงานกัน แต่ว่าชาร์ปเลตส์กงสุลอเมริกันไม่เห็นด้วย เกรงว่าจะเกิดปัญหาภายใน เพราะโจโจซังเป็นคนซื่อสัตย์ ยึดมั่นการสมรสเป็นข้อผูกพันตลอดชีวิต แต่พิงเคอร์ตันเจ้าชู้เจ้าสำราญ หาความแน่นอนไม่ค่อยได้ พิงเคอร์ตันแต่งงานกับโจโจซังจนได้ โดยที่ไม่ฟังคำทัดทานของชาร์ปเลส ในวันแต่งงานนั้นโจโจซังประกาศสละศาสนาและความเชื่อในบรรพบุรุษ สร้างความไม่พอใจให้กับบอน นักบวชผู้เป็นลุง ถึงกับด่าทอสาปแช่งต่างๆนานา พร้อมกับประกาศตัดสัมพันธภาพกับเธอตั้งแต่บัดนั้น พิงเคอร์ตันอยู่กินกับโจโจซังจนโจโจซังตั้งครรภ์ พิงเคอร์ตันต้องเดินทางกลับอเมริกา ก่อนกลับนั้นเขาให้สัญญาว่าจะกลับคืนมาเมื่อนกรอบินทำได้3 ครั้ง คือ3 ปีนั่นเอง แต่แล้วเมื่อครบ3 ปีเขาก็ยังไม่กลับมา มิหนำซ้ำยังแต่งงานใหม่กับหญิงอเมริกันที่ชื่อเคท ฝ่ายโจโจซังกับบุตรน้อยก็ได้แต่รอคอย โดยมีซูซูกิสาวใช้คอยปลอบประโลมและให้กำลังใจ เรือรบกลับมานางาซากิอีกครั้ง พิงเคอร์ตันและเคทมาพร้อมกับเรือลำนั้น การกลับมาครั้งนี้เขาไม่กล้าสู้หน้าโจโจ้ซัง เขาได้แต่ใช้ให้ชาร์ปเลสไปบอกให้โจโจ้ซังรู้ว่าตนนั้นแต่งงานใหม่แล้ว และขอเอาลูกน้อยไปเลี้ยงดู เมื่อโจโจ้ซังทราบความจริง เธอเศร้าโศกเสียใจเป็นที่สุด แล้วเธอก็หยิบมีดที่บิดาเคยใช้ทำฮาราคิรีตัวเองออกมาอ่านถ้อยคำที่จารึกบนใบมีดว่า ควรตายด้วยเกียรติดีกว่าอยู่โดยไร้เกียรติ ก่อนจ่อมีดแทงคอตายปิดฉากรักอันแสนเศร้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้ทอดพระเนตรละครอุปรากรเรื่องนี้ณเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อพระองค์เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช 2480 และเมื่อเสด็จนิวัตกลับพระนครแล้วทรงเล่าประทานให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ได้ฟัง กรมพระนราธิปจึงทรงดัดแปลงเป็นบทละครร้องโดยเปลี่ยนเป็นนิยายรักระหว่างนายทหารชาวกรุงกับสาวงามชาวเชียงใหม่แล้วให้ชื่อเรื่องว่าสาวเครือฟ้าซึ่งมีเนื้อเรื่องย่อดังต่อไปนี้ค่ะ สาวเครือฟ้าเป็นธิดาของคนเลี้ยงช้างเชียงใหม่มีความงดงามใสซื่อและเป็นที่รักใคร่ของคนที่ได้พบเห็น ครั้งนั้นนายทหารหนุ่มจากบางกอกชื่อว่าร้อยตรีพร้อมขึ้นมารับราชการที่นครเชียงใหม่เมื่อได้พบสาวเครือฟ้าก็ผูกสมัครรักกันและได้แต่งงานอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจนสาวเครือฟ้าตั้งครรภ์ ต่อมาเกิดสงครามโลกครั้งที่สองไทยเข้าร่วมรบกับฝ่ายพันธมิตรมีการระดมทหารไปรบที่ยุโรปร้อยตรีพร้อมได้อาสาไปร่วมรบโดยให้สัญญากับเครือฟ้าว่าจะกลับมาในเวลาไม่นานร้อยตรีพร้อมไปร่วมรบอย่างกล้าหาญเมื่อกลับเมืองไทยก็ได้รับพระราชทานเลื่อนยศเป็นพันตรีหลวงณรงค์รักศักดิ์สงครามแต่เนื่องจากในระหว่างสนามรบเขาได้รับบาดเจ็บจากเหตุเครื่องบินตกสมองถูกกระทบกระเทือนความทรงจำเลอะเลือนแต่ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากพยาบาลสาวที่ชื่อจำปาความใกล้ชิดนี้ทำให้นายทหารหนุ่มกับพยาบาลสาวรักใคร่ชอบพอกันจนได้แต่งงานกันด้วยความเห็นชอบของผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ส่วนเครือฟ้าได้ให้กำเนิดบุตรที่ชื่อเครือนรงค์เธอตั้งใจจดจ่อรอเวลาที่ร้อยตรีพร้อมจะกลับมาเชียงใหม่ภรรยาจะได้เห็นหน้าสามีลูกก็จะได้เห็นหน้าพ่อและกาลเวลานั้นก็มาถึงค่ะ ร้อยตรีพร้อมหรือว่าคุณหลวงพร้อมได้รับบัญชาให้นำเครื่องบินมาบินแสดงที่เชียงใหม่ เครือฟ้าดีใจเป็นที่สุดเธออุ้มลูกน้อยไปพบคุณหลวง แต่อนิจจาคุณหลวงหรือร้อยตรีพร้อมจำเธอไม่ได้มิหนำซ้ำยังถูกจำปาขัดขวางขับไล่ดูหมิ่นดูแคลนต่างๆนานา ความน้อยเนื้อต่ำใจความโศกสลดเสียใจสร้างความสะเทือนในที่แสนจะหนักหน่วงเกินกว่าที่หัวใจดวงน้อยๆของสาวเครือฟ้าจะรับได้ เธอตัดสินใจหลีกหนีทางรักปาดคอตายในเวลาต่อมา ละครเรื่องสาวเครือฟ้าเผยกระจายออกไปเมื่อมีการนำไปแสดงเป็นภาพยนตร์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2496 นำแสดงโดยวิไลวรรณ วัฒนพานิชคู่กับชลิตสุขเสวี ครั้งต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2508 นำแสดงโดยพิสมัยวิไลศักดิ์และมิตรชัยบัญชา และอีกครั้งใช้ชื่อเรื่องว่าเครือฟ้านำแสดงโดยสุพรรณษาเนื่องพิรมกับนิรุตสิริจันยา